สวดบูชาพ่อแม่ 3 คาถา ท่องทุกวันก่อนนอน พบเจอแต่ความเจริญก้าวหน้า ชีวิตทำมาค้าขึ้น หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง สวัสดีครับ มาพบกับช่องมหาชาญชาแนลอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็มีเรื่องความเชื่อบาปบุญคุณโทษนรกสวรรค์ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ เข้ามาแล้วก่อนอื่นเลยก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ แชร์ออกไปเพื่อเป็นธรรมทาน ให้กัลยาณมิตรท่านอื่นได้รับชมรับฟังคลิปนี้กันด้วยนะครับ สวดบูชาพ่อแม่ 3 พระคาถา ท่องทุกวันก่อนนอน พบเจอแต่ความเจริญก้าวหน้า ชีวิตทำมาค้าขึ้น หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง ค้าขายร่ำรวย เราจะเห็นได้ว่าบางช่วงเทศกาลสำคัญต่างๆ จะทำให้เรามีความรู้สึกระลึกนึกถึงความสำคัญเพื่อที่จะรำลึกถึงผู้มีพระคุณอยู่เสมอ แต่ในความเป็นจริงแล้ว เราสามารถแสดงออกความรักและความห่วงใยในทุกวัน โดยที่ไม่ต้องรอในช่วงเทศกาล และในวันนี้เรามีความเชื่อเป็นคาถา บทสวดสำคัญสำหรับบูชาพ่อแม่ผู้มีพระคุณบุญคุณต่อเรานะครับ ผู้ที่เป็นเหมือนพระในบ้านให้สวดทุกวันก่อนนอน ความเชื่อของคนโบราณ ว่าเอาไว้ว่าจะทำให้คุณมีแต่ความก้าวหน้า ความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป บทสวดคาถาบูชาพ่อแม่ทำทุกวันก่อนนอน อานิสงส์ที่ตัวคุณจะได้รับ จะทำให้ตัวคุณนั้น และครอบครัวของคุณมีความสุขมีความสงบร่มเย็น ชีวิตของคุณจะดำเนินไปอย่างราบรื่น ไม่มีปัญหา หรืออุปสรรคใดๆเข้ามา จะทำให้มีการก้าวหน้าในทุกๆด้าน ชีวิตดีขึ้น หากว่าจะทำการสวดนั้น อยากให้นำพวงมาลัยไปกราบไหว้พ่อแม่ ก็สามารถทำได้ บทสวดจำไม่ได้ก็สามารถจดใส่กระดาษเล็กๆ เอาไว้ไปท่องได้เท่านี้เราก็จะสามารถตอบแทนบุญคุณของท่าน ให้กับพ่อแม่ได้ทุกๆคนนะครับ 3 คาถาสวดบูชาพ่อแม่ 1. อิมินาสกาเรนะ ข้าขอกราบสักการะบูชา อันพระบิดรมารดา ตัวข้าขอน้อมระลึกนึกถึงคุณท่าน ท่านที่มีเมตตากรุณา อุปการะคุณต่อบุตรธิดา ท่านให้กำเนิดลูกมา ทั้งการศึกษาและอบรม ถึงแม้ลำบากขื่นขม ทุกข์ระทมสักเพียงใด ท่านไม่เคยหวั่นไหว ต่อสิ่งใดที่ได้เลี้ยงมา พระคุณท่านล้นฟ้า ยิ่งกว่าธาราและแผ่นดิน ข้าขอบูชาเป็นอาจิณ ตราบจนสิ้นดวงชีวา ขอปวงเทพไทยรักษา อันพระบิดรมารดาของข้าด้วยเทอญ 2. มัยยะหัง มาตาปิตุนัง วะปาเทสุ วันทามิ สาทะรัง กราบหนึ่งครั้ง 3. อนันตคุณสัมปันนา ชะเนติ ชะนากา อุโภ มัยยะหัง มาตาปิตุนังวะ ปาทาวันทามิ สาทะรัง หลังจากสวดบูชาแล้ว หากตัวเราสะดวกก็ทำพิธีขออโหสิกรรมต่อเลยก็ได้นะครับ โดยให้เตรียมน้ำโรยดอกมะลิไปหนึ่งขัน แล้วให้ตัวเรานั้นกล่าวว่า กายกัมมัง วจีกัมมัง มโนกัมมัง โยโทโส อันว่าโทษใด ความผิดใดที่ข้าพเจ้าพลั้งเผลอสติไป ด้วยกายก็ดี ด้วยใจก็ดี ต่อหน้าและลับหลังก็ดี ขอให้คุณพ่อ คุณแม่ คุณปู่ คุณย่า คุณตา คุณยาย คุณพี่ คุณน้อง อโหสิกรรมให้ข้าพเจ้าด้วยเทอญ โดยหลังจากนั้นให้เราทำการราดน้ำลดมือลดเท้าของผู้ที่เป็นพ่อแม่ ผู้มีพระคุณบุญคุณต่อเรา เพื่อให้ความเป็นสิริมงคลให้กับตัวคุณเอง ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับวิธีการขอขมา และการสวดบูชา คุณพ่อคุณแม่ คุณบิดา คุณมารดา คุณปู่คุณย่า คุณตาคุณยายนะครับ ก็เอาไปลองสวดก่อนนอนในทุกๆวัน ก็ได้นะครับ ชีวิตของเราจะได้เจริญก้าวหน้าทำอะไรจะได้ไม่ติดขัดนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดแชร์เพื่อเป็นธรรมทาน ให้กัลยาณมิตรท่านอื่นได้รับชมรับฟังคลิปนี้ด้วยนะครับ โบราณท่านว่า ถ้าเราทำทานให้ทานด้วยการให้สติปัญญาได้บุญมหาศาลยิ่งกว่าทานใดๆนะครับสำหรับคลิปนี้มหาชาญชาแนลก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ